การเผชิญหน้ากับ อืม เขาไม่สามารถที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาของเขาได้ ไม่ว่าต่อต่อต่อ แม้ว่า แม้ว่าเขาจะรู้สึกดีกับตัวเองขนาดไหนก็ตาม โอเค no matter how he feels good about himself, right? He is weak. Weak. เขาเป็นคนอ่อนแอ อืม น้องนุ้ยขอบคุณค่ะ Thank you so much. ได้แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <clears throat> So sometimes, oh, I'm sorry, he is weak นะคะ ก็คือที่จริงแล้วเขาเป็นคนแบบอ่อนแอขี้แพ้ว่าไป A person who actually has a high self-worth is able to look at the negative parts of his character frankly. Yes, sometimes I'm irresponsible irresponsible with money. Yes, sometimes I exaggerate my own successes. Yes, I rely too much on others to support me and should be more self-reliant. เอาแค่นี้ก่อนนะ Impervious ไม่อนุญาต Hmm interesting. Entitlement is impervious. ไม่อนุญาต ขอบคุณค่ะคุณธนกร จริงไหมแปะไว้ <clears throat> ถ้าจะแปลในแบบ context เมื่อกี้มันก็จะหมายความว่าอะไร entitlement ความความรู้สึกสิทธิพิเศษนี้ไม่ไม่ <laughs> ไม่ควรจะแบบมันไปต่อไม่ได้อะไรอย่างนี้ไหม <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เนี่ยเรียนไปด้วยสอนกันไปด้วยนะ เออ เราช่วยกันไป แวะมาเก็บคำศัพท์เพิ่ม ยินดีค่ะ ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะช่วย ฉันช่วยเธอได้เยอะไหมนะ ฉันเองก็ struggling อยู่ตรงนี้เหมือนกัน <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คริสค่ะ So a person who actually have a high self-worth is able to look at the negative parts of his characters frankly. คนที่มีที่จริงแล้วอะมีเขาเรียกว่าอะไร high self-worth ก็คือแบบคุณค่าในตัวเองสูงอะนะ เขาจะเป็นยังไงคะ เขาสามารถที่จะ look look เขาสามารถจะ look เขาสามารถที่จะมอง part ที่มันไม่ดีใน character ของเขาในชีวิตของเขาได้อย่างตรงไปตรงมาคำว่า frankly ก็คือตรงๆ โอเค frank can I be frank เห็นปะไม่ใช่หมายความว่าฉันขอเป็น frank ได้ไหมไม่ใช่นะ <laughs> Can I be frank with you? ขอพูดตรงๆเลยนะเธอ อะไรอย่างนี้ Yes, sometimes I'm irresponsible with money. ใช่ บางครั้งอ่ะ ฉันก็แบบ irresponsible หมายความว่าไม่จัดการไม่ดี รับผิดชอบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย พอใช้กับ money ก็เลยหมายความว่า เออ บางทีฉันก็มือเติบไปก็ได้ อ่า อาจจะใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยไปก็จริง อ่ะ irresponsible แนวแนวนั้น แบบหนึ่งนะ Oh my god. Sorry. ขอโทษทีค่ะ Yes, sometimes I exaggerate my own successes. ใช่ บางครั้งอะ exaggerate หมายความว่าแบบเวอร์วังไป ทำให้มันเวอร์เกินอะไรอย่างเงี้ย My own successes ก็หมายความว่าอ่ะใช่ บางครั้งฉันก็ขี้อวดความสำเร็จของฉันมากจนเกินไปอ่าอวดเวอร์ exaggerate ออกเสียงว่า z z exaggerate นะจ๊ะ ตัว G ไม่ออกเกิดนะ G เสียง z สั่นๆนิดนึง Yes, I rely too much on others to support me and I should be more self-reliant. ใช่ บางทีฉันก็แบบพึ่งคนอื่นมากจนเกินไป rely on นะคะ rely too much on อ่า พึ่งคนอื่นมากจนเกินไป และฉันก็รู้แหละว่าฉันควรจะยังไง self-reliant self-reliant ก็คือพึ่งพาตัวเองให้มันมากกว่านี้นะคะ self-reliant and then act to improve upon them ใช่ไหมพอเรารู้แล้วว่าปัญหาของเราคืออะไร เพราะว่ามัน nobody perfect คิดภาพออกไหมมันไม่มีคน perfect ในในโลกนี้ แต่ว่าการที่เราเลือกที่จะเผชิญปัญหา เราก็รู้ว่าปัญหาของเราอ่ะคืออะไรเป็นคนแบบไหน แล้วก็เป็นยังไงคะ act to improve upon them แล้วก็จะตัดสินใจที่จะทำอะไรกับมันสักอย่างเพื่อให้มันดีขึ้นใช่ไหม improve ทำให้มันดีขึ้น พัฒนาโน่นนี่นั่น act to improve upon them อี them ตรงนี้คืออะไรวะ เห็นปะ them ตรงนี้ refer ไปถึงพวกปัญหาที่พูดมาทั้งหมดนะอืม act upon นะคะ act upon หมายความว่าจัดการกับอะไรสักอย่างอ่าตามอะไรสักอย่าง but entitled people because they are incapable of acknowledging their own problems openly and honestly are incapable of improving their lives in any lasting or meaningful way. They are left chasing high after high and accumulate greater and greater levels of denial. อ๋อจริงนะ โอเค so ถึงไหนละ โอเค entitled people ก็แต่ว่าอีกคน entitled เนี่ยมันมีความรู้สึกมันเป็นมันเป็นยังไงคะ They are incapable ไม่สามารถ อ่า น้องคริสขอบคุณมาก incapable มากับ of the incapable of something เห็นไหม They incapable of acknowledging their own problems คือเขาไม่มีความสามารถที่จะ acknowledge คือรับรู้ว่าปัญหาของตัวเองคืออะไร อย่างไง อย่างเปิดเผย openly ก็คือแบบอย่างแบบผายมือรับอะอ่า แล้วก็อะไร อย่างอย่างจริงใจ ใช่ไหมเออ คือถ้าเราไม่สามารถที่จะรับรู้ว่าปัญหามันคืออะไร เราก็ไม่สามารถที่จะแก้มันได้นะ ประโยคก็คือประประโยคนี้ capable หมายความว่าทำได้ เห็นไหมคะ capable can do อ่า able to ได้หมดความหมายอยู่ตรงนั้น ทีนี้พอเราใส่ incapable เข้าไปเป็น prefix ถูกไหม prefix ก็เลยหมายความว่าตรงข้าม ตรงข้ามกับคำความหมายแรกของมันก็คือทำไม่ได้ Incapable of acknowledging their own problems openly and honestly, are incapable of improving their lives in any lasting or meaningful way. ก็ไม่รู้ว่า คือไม่รับรู้ความจริงว่าเหตุผลปัญหาคืออะไร มันก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาชีวิตของตัวเองให้มัน lasting ก็คือให้มันแบบระยะยาวไปจนถึงที่สุด แล้วก็ meaningful way ให้มันมีความหมายได้ ถูกไหมอืม They left chasing high after high and accumulate greater and greater levels of denial. Left, they are left ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าฉันอยู่ทางซ้าย ไม่ใช่นะจ๊ะ <laughs> They are left ในที่นี้เป็น passive voice ไง อ่า พวกเขาถูก ถูกทิ้งให้อ่ะ ถูกทิ้งให้ chasing chase ในที่นี้ก็คือการไล่ล่า ใช่ไหมอ่า น้องคริสบอกอะไร พี่เจนนี่คำศัพท์ได้เข้าใจมั้ยจริงเหรอ ฉันแปลไทยเป็นไทยหลายรอบนะ <laughs> ขอบคุณค่ะคริสค่ะ อ่า ได้วุ้นแปลภาษามาเพิ่ม honestly อ่า ซื่อสัตย์ accumulate แปลว่าสะสม อ่า ขอบคุณมาก นี่เขาเรียกว่าเป็นการช่วย เขาเรียกว่าอะไร คนที่เรียนอยู่ด้วยอ่ะ เพื่อนๆก็จะได้ตามตามศัพท์ไปด้วยได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย เนี่ย เห็นไหมจะให้ฉันสอนคนเดียว ฉันก็เหนื่อยเด้อ พวกเธอก็ช่วยฉันหน่อย <laughs> บ่นอะไร โอเค so <clears throat> พวกคนแบบนี้คน entitled เนี่ยค่ะ เขาก็จะถูกทิ้งให้ไล่ล่าตามหา high after high พูดไปแล้วนะ ก็คือความแบบความความมีความสุขแบบฉาบฉวยอะ high after high ก็คือแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าเอาอีกเอาอีกอ่าเมื่อกี้ฉันพูดถึงยาเสพติดใช่ไหมเธอเสพติดแล้วเธอก็อยากได้อีก แล้วเธอก็อยากได้อีก แล้วเธอก็อยากได้อีกอ่า and accumulate greater and greater levels of denial อ่าคำว่า greater and greater ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ายิ่งใหญ่ขึ้นไป ยิ่งใหญ่ขึ้นไปไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่มันหมายมันจะหมายความว่ามากขึ้นไปอีกมากขึ้นไปอีก เห็นปะ accumulate เหมือนที่น้องอ่าน้องคริสบอกนะ ก็คือมันก็เป็นการสะสม levels of denial denial คือการปฏิเสธ อืม level ก็เหมือนที่บอกไประดับใช่ไหม ยิ่งยิ่งไม่ยอมรับความจริง denial นะคะ ก็คือการไม่ยอมรับความจริง I'm in denial สมมติเขาบอกว่าแบบเออแฟนทิ้ง เนี่ยเพื่อนเอาเพื่อนเอารูปมาให้นะว่าเฮ้ยแกแฟนแกนอกใจนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรายังเป็นคนที่แบบไม่จริง เอ้ยไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า in denial ก็คือยังแบบไม่ยอมรับความจริงยังปฏิเสธอยู่ อยู่ในโหมดของการปฏิเสธอ่า in denial ไปกับ in นะ so but eventually reality must hit and the underlying problems will once again make themselves clear. It's just a question of when and how painful it will be. Eventually สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะ reality must hit reality ความจริงอ่ะมันก็จะต้องถูกเปิดเผยออกมาอยู่แล้วอ่ามันก็จะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว <laughs> ความจริงจะต้องตีถูกไหมสุดท้ายแล้วความจริงจะต้องตีอะไรวะ <laughs> แปลไทยเป็นไทย and the underlying problems underlying ก็คือที่เราขีดเส้นใต้ไว้ถูกไหมคะอ่า underlying problems ก็คือปัญหาที่มันแบบมันมันมันหนักๆอ่ะหรือว่ามันแบบเอ่อเป็นปัญหาใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย will once again make themselves clear เขาก็จะปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าเรามีปัญหาแล้วเราไม่เคยแก้มันก็ไม่หายไปไหนเราก็แค่วิ่งหนีสุดท้ายแล้วมันก็ตามเรามาได้อยู่แล้วถูกปะอ่า It's just a question of when คำถามมันก็คือเมื่อไหร่แล้วก็ how painful it will be แล้วมันจะเจ็บปวดแค่ไหน มันก็แค่นั้นเอง <laughs> ใช่เหมือนที่ฉันบอกเมื่อกี้เลย แกไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่สุดท้ายแล้วความจริงมันก็ตามตามเราเจออยู่แล้วนะ <coughs> so กี่โมงแล้ววะสิบเอ็ดสิบห้าหรอแป๊บนึงนะอ่านได้อีกแป๊บนึงอ่ะน่าจะประมาณอีกสิบสิบห้านาทีขอกินน้ำก่อน <laughs> คุณนุ้ยขอบคุณมากน้องนุ้ยกดหัวใจให้ทุกคนค่ะครูเจสกินน้ำแป๊บนึงนะอ่ะระหว่างนี้หมื่นหนึ่งถึงไหมเนาะไลค์เราหมื่นหนึ่งถึงไหมเนาะทุกคนบริหารนิ้วมือได้นะบริหารนิ้วโป้งน่าจะถึงแหละคนละประมาณแบบห้าสิบทีขอบคุณมากดิฉันขอกินน้ำแป๊บนึงนะคะได้ศัพท์ใหม่ไปเยอะไหมอ่ะได้เยอะอยู่เนาะแล้วก็ได้ความปวดหัวไปด้วยใช่ไหม <laughs> อะไรวะเธอแต่อ่านหนังสือพวกนี้แล้วมันจริงนะเว้ยเราไม่เคยคิดถึงมันมาก่อนแต่พอเรามานั่งอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเออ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 อย่างเงี้ยมันก็แบบเอ้ยจริงจริงจริงอยากจะเป็นคนดีขึ้นแล้วยังไงต่อเนี่ย <coughs> So ต่อต่อต่อ ขอบคุณค่ะคุณธนากรขอบคุณค่ะ พี่มูซีลาขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณนุ้ยค่ะ ใครแท็บอีกขอบคุณทุกคนเลยค่ะอ่า thank you <coughs> เสียงสองด้วยนะเมื่อกี้อ้าวแบบนึง โอเค so things fall apart things fall apart ทุกอย่างมันก็แตกสลายไปนะคะ <laughs> things fall apart มันก็ลงล่มสลายลงมา พังลงมาได้หมด I sat in my nine a m biology class, arms cradling my head on my desk as I stared at the clock's second hand making laps. Each tick syncopated with the teacher's droning on about chromosomes and mitosis. Like most thirteen-year-olds stuck in a stuffy fluorescent classroom, I was bored. อ่า อันนี้ก็ตรงตัวเลยค่ะ เขาก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เขานั่งเรียนอยู่ biology class ใช่ไหมอ่า biology class อ่า biology อ่าอ่า hold on ไม่ใช่เคมี ไม่ใช่ฟิสิกส์ <laughs> biology biology ทำไมฉันคิดไม่ออกล่ะ ชีววิทยาเหรอ โอเค ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หน้าหมั่นไส้ไหมเธออย่าหมั่นไส้ฉันนะ ฉันเป็นอย่างนี้จริงๆ ฉันไม่ได้แบบ คิดไม่ออกอะค่ะ ไม่ใช่นะ คิดไม่ออกจริง <laughs> so อย่าเพิ่งหมั่นไส้กันเลย biology class คืออาชีวะอ่าเขาก็เป็นยังไงคะ นั่งเรียนอยู่ในห้องเอ่อเก้าโมงเช้า cradling my head on my desk ก็คือเหมือนกับอืมนั่งแบบไอ้นี่หัวตัวเองใช่ไหม ดูนาฬิกาซิว่ามันจะไปถึงไหนละ syncopated with the teacher's droning on oh tick tick คำนี้ออกเสียงนะ tick ก็คือการแบบตึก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 อ่า the clock is ticking อ่า เวลากำลังจะแบบเดินไปแล้วนะจ๊ะ รอ run out นะจ๊ะ อ่า ให้รีบๆหน่อยนะจ๊ะ the clock is ticking ใช่ไหมคุณบอดี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จะได้ไหมเนี่ยให้มาให้มากี่ดอกเนี่ยอุ้ยขอบคุณมากเลยคุณเบอร์ดี้ค่ะ thank you อ่านั้นก็เรียนไปนู่นนี่นั่นใช่ไหม Like thirteen year old stuck in a stuffy fluorescent classroom stuffy มันจะหมายความว่าแบบอึดอัด เวลาเวลาเธอแบบน้ำมูกมันอยู่ในในจมูกแล้วเธอเธอสั่งไม่ออกอ่ะเขาก็เรียกว่า stuffy nose เห็นไหมเออมันมันมันแน่นอยู่ในนั้นน่ะ ทีนี้คำว่า stuffy เอ่อ fluorescence ก็คือแสงไฟที่เป็นที่เป็นสีขาว อ่า ตรงตัวเลยก็เขาพูดถึงแบบ classroom ที่มันน่าเบื่อน่าเบื่อนะคะ I was bored bored เบื่อมากเด้อ ห้ามอ่าน bored นะ ใครอ่าน bored ตี bored <laughs> A knock came on the door. Mister Prince, the school assistant principal, stuck his head in. Excuse me for interrupting, Mark. Can you step outside with me for a moment? Oh, and bring your things with you. Mm. A knock came on the door ก็มีคนเคาะประตูใช่ไหม Mister Prince นะคะ School Assistant Principal ก็เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการนะ Principal หมายความว่าผู้อำนวยการ Assistant หมายความว่าผู้ช่วยนะคะ Stuck his head in ก็หมายความว่าก็แหย่หัวออกมา เขาเรียกว่าแหย่หัวไหม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แหย่หัวชะโงกหัว <laughs> แหย่หัวออกมาขอบคุณ เขาก็ชะโงกหัวออกมาจากแบบประตู อ่า ใช่ไหม Excuse me for interrupting จำแล้วไปใช้ได้ค่ะ ขอโทษนะที่รบกวนนะคะ Ex excuse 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 me for interrupting ตามเจอลั่นนะ ขอโทษด้วยที่รบกวนนะจ๊ะ Mark, can you step outside with me for a moment? Oh, and bring your things with you. Mark ออกมาข้างนอกกับฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้ แล้วก็เก็บข้าวของเธอมาด้วย Bring your things with you ก็เอาของของเธอมาด้วยนั่นเองนะ Strange, I thought. Strange เออแปลกจังเลยเด้อ Kids get sent to the principal, but the principal rarely gets sent to them. I gathered my things and stepped out. Okay. Kids get sent to the principal, but the principal rarely gets sent to them. หมายความว่าอะไร เอ้ย แปลกเนาะ ปกติ นักเรียนมันต้องถูกเรียกไปที่ห้องครูใหญ่ปะวะผู้อำนวยการอะไรอย่างนี้เนาะ principal แต่ว่า rarely นะคะ rarely ก็คือนานๆนานๆทีไม่ค่อยนะคะ ที่ทางแบบผู้ใหญ่เขาจะมาหาเด็ก อ่า I gathered my things and stepped out. Gather my things ก็คือก็เก็บของ อ่า gathered ไม่อ่าน gathered นะ gather. I gather my things and stepped out ก็เก็บของแล้วก็เดินออกไป The hallways was empty. Hundreds of being of beige, I'm sorry, hundreds of beige lockers converged on the horizon. Mark, can you take me to your locker, please? Mm. <laughs> Hallway ทางเดิน empty อืมก็ก็ empty อ่ะมันไม่มีอะไรใช่ไหมมันไม่มีคนนะคะ ว่างอืม beige ก็คือสี beige บ้านเราก็ใช้นะคะ The lockers converge on the horizon คำ horizon คือคำคือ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 ระนาบนี้เธอ horizon มันคือไปทางนอนด้วยกัน แนวนอนแนวนอนอ่า converge ก็คือแบบเหมือนกับว่ามันเกาะอยู่ด้วยกัน อยู่แบบคิดภาพออกไหมเออหนังหนังแบบพวกโรงเรียนอเมริกาที่มันจะมีล็อกเกอร์อยู่ตรงทางเดินอะอารมณ์นั้นแหละ <coughs> Mark, can you take me to your locker, please?
พาฉันไปที่ล็อกเกอร์เธอหน่อย เห็นไหมประโยคพวกนี้จำแล้วไปใช้ได้เลยนะ Can you take me to อ่าพาฉันไปนู่นนี่นั่นหน่อยนะคะ Sure, I said and slugged myself down the hall, baggy jeans and moppy hair and oversized Pantera t-shirt and all. อ่า sure ได้สิ Slug myself down the hall ในที่นี้ก็หมายความว่าก็คือคำว่า slug มันจะแปลว่าตัวตัวตัวหอยที่มันช้าๆ หอยหอยทากไหม slug เออ พอมันใช้ใน context นี้ก็หมายความว่าก็ลากตัวเอง ลากตัวเองออกไป ลากตัวเองไปตามทางเดินนะคะ baggy jeans baggy jeans ก็คือพวกจีนที่แบบใหญ่ๆ นิดนึง baggy ไม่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 หมายถึงกระเป๋านะ ถ้าเราพูดถึง baggy แล้วเป็นแบบว่าพวกเสื้อผ้ามันจะหมายความว่าแบบ oversize อะค่ะ ค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าตัวอืม moppy hair ใช่ไหมก็หัวแบบ หัวสมัยนั้น เออฟูฟูหยองหยองอะไรก็ว่าไป oversized Pantera t-shirt and all. We get to my locker. Open it, please. Mister Prince says so. I do. He stepped in front of me and gathers my coat, my gym bag, my backpack, all of the locker's contents, minus a few notebooks and pencils. He starts walking away. Come with me, please, he said. Without looking back, I start to get an uneasy feeling. อืม คุณครูเขาบอกว่า อ่ะ เปิดล็อกเกอร์เธอสิ ใช่ไหม Mister Prince says ก็บอกนางก็เปิดใช่ไหม He stepped in front of me แล้วนะแล้วเป็นยังไงคะ แล้วคุณครูก็มาหน้ามายืนข้างหน้า อ่า เวร่าขอบคุณค่ะ บอกว่าอะไรอ่ะ กินก๋วยเตี๋ยวมีเหลืองเปล่า โอ้ นั่นสิหิวแล้วเนี่ย <laughs> หิวมากแล้วเนี่ย ทำไมต้องพากินอ่ะ แล้วฉันก็จะคิดถึงเรื่องกินนะทีเนี้ย ฉันก็จะอ่านไม่รู้เรื่องอ่ะ ไม่ได้เลย So <laughs> he steps in front of me and gathers my coat เมื่อกี้ได้แล้วนะคะคำว่า gathers หมายถึงเก็บ เห็นไหมอ่า คุณครูเขาก็มายืนข้างหน้าเขาก็เก็บ เก็บอะไรไป coat นะคะ gym bag อ่า แล้วก็ backpack backpack อืม <laughs> all of the locker's contents นะ contents ในที่นี้หมายถึงอะไรก็ตามที่มันอยู่ใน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 ล็อกเกอร์อะใช่ปะไม่ได้หมายถึงทำคอนเทนต์ TikTok อะไรอย่างเงี้ยเห็นปะมีความหมายเยอะนะคำหนึ่งคำอ่ะมันขึ้นอยู่ว่า context คืออะไร ทีนี้ minus a few notebooks and pencils minus ก็คือลบถูกไหมอืมแต่ทีนี้จะแปลว่าลบก็ไม่ได้ไง ก็เลยหมายความว่ายกเว้นอ่าเขาเก็บของฉันกระเป๋า gym backpack อะไรแล้วก็ทุกอย่างทุกอย่างไปหมดเลยนะ ยกเว้นแค่เหลือไว้แค่แบบโน้ตบุ๊กกับ pencils แอบ He starts walking away แล้วนางก็เดิน คุณครูก็เดินออกไป Come with me, please, he said without looking back. นางก็พูดว่าตามฉันมา อืม โดยที่ไม่ได้มองกลับมานะ อ่า ก็คือเดินออกไปแล้วก็พูด I start to get an uneasy feeling. Uneasy หมายความว่ารู้สึกไม่ครบ <laughs> รู้สึกแบบเอาละกู โดนอะไรวะเนี่ย คำว่า uneasy มันก็หมายความว่าไม่ไม่ใช่ง่ายนะ อย่าไปแปลว่าไม่ง่าย มันหมายความว่าความรู้สึกที่ไม่ค่อยแบบสบายตัวเท่าไหร่ จะเป็นทางร่างกายก็ได้ จะเป็นทางอารมณ์ เป็นทางจิตใจก็ได้นะคะ So <clears throat> I follow him to his office where he asked me to sit down. He closed his door. I'm sorry. He closed the door and locks it. He goes over to the window and adjusts the blinds to block the view from outside. My palm begin begin to sweat. This is not a normal principal visit. อืม ก็ตามเขาไปที่ออฟฟิศใช่ไหมล่ะ where he asked me to sit down เขาก็เขาก็บอกให้ฉันนั่งลง เธอจะไปแปลว่าที่ไหนที่เขาถามให้ฉันนั่งลงไม่ได้นะ where ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นคำถาม มันหมายความว่าพูดถึงออฟฟิศเนี่ยเป็นที่ที่เขาเราตามเขาไปถึงแล้วเขาบอกให้ฉันนั่งลงถูกไหม He closes the door and locks it. ปิดประตูแล้วก็ล็อกค่ะ He goes over to the window and adjusts the blind. Adjust หมายถึงปรับอ่า adjust ปรับแบบปรับอุณหภูมิ ปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นได้หมด แล้วก็อ้าว <laughs> oh the blinds blinds ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคนตาบอดนะจ๊ะ มันหมายความว่าอีตัวม่านน่ะเธอ เธอเห็นเธออีพวกภาษาไทยคืออะไรเหรอว่าไอ้ที่เราแบบเอาไว้กันแสงอะในบ้านเราอะมัน อืม โอเค เขาเรียกว่า blind นะคะ So to block the view from outside ก็ตรงตัวเลยก็คือไม่ให้เห็นมาจากข้างนอกใช่ไหม My palms begin to sweat. Palms คือฝ่ามือ ออกเสียงว่า palm palms begin to sweat <laughs> เหงื่อแตกจ้ะ มือเริ่มเย็นละ มือเริ่มเหงื่อแตกละ This is not a normal principal visit. อันนี้มันไม่ใช่แบบ คือมันต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะ มันไม่ใช่แบบว่าครูใหญ่อยากคุยด้วยเฉยๆใช่ไหม Mister Prince sit down and quietly rummages through my things, checking pockets, unzipping zippers, shaking out my gym clothes and placing them on the floor. Sit down and quietly rummages คำว่า rummages หมายมันมันหมายความว่าแบบค้นอ่า dig digging หาอะไรสักอย่าง through my things ก็คือค้นของเขาแล้วไง ใช่ไหม checking pockets อ่าค้นกระเป๋า unzipping zippers unzipping zippers unzipping zippers อ่ะก็นั่นแหละรูดซิปออกมาดูนู่นนี่นั่นหมดนะคะ checking out my gym clothes and placing them on the floor. Placing them ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าที่อยู่หรือว่าอะไร ถ้าเรียนกันมาได้แล้วนะ placing หมายถึงการวางวางลงไปนะคะ กับพื้น on the floor floor ไม่ fall Floor เพราะว่าเราจริตเยอะ <laughs> Without looking up at me, Mister Prince asked, "Do you know what I'm looking for, Mark?" โดยที่ไม่ได้มองมาที่ฉันเลยนะ คุณ Mister Prince เขาก็ถามฉันว่า เธอรู้ไหมว่าฉันมองหาอะไรอยู่ Mark? No. เออ ไม่รู้ I said. Drugs. พวกยาเสพติดไง Drugs. The word shocks me into nervous attention. D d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 rugs? Stammer. Stammer ก็เลยหมายความว่าเป็นยังไงช็อกไปเลย แล้วก็มีแบบพูดแบบ ไม่ถึงกับ stutter นะเออ stammer ก็จะมีความแบบ ฮะ อะไรนะ ใช่ไหม What kind? <laughs> ยาอะไรอะยาแบบไหนนะคะ He looks at me sternly. He looks at me sternly. โอ้โห ทีนี้มองอย่างแข็งเลยนะ ตาจ้องเป๊กเลย Sternly ก็คือมองแบบ I don't know. What kind do you have? อ้าวฉันไม่รู้อ่ะ แกมีแบบไหนอ่ะ <laughs> He opens one for my binders and checks the small pockets meant for pens. อืม แล้วนางก็เปิด binders ก็คือพวกแฟ้มนะคะ แฟ้มไฟล์ที่แบบเด็กเขาเอาไว้ใช้เก็บพวกเอกสารอะไรเงี้ยเขาเรียกว่า binders แล้วก็ check pockets meant for pens อ่า ก็คือเราก็ดูพวกแบบกระโปรงกระเป๋าที่สำหรับอ่าปากกาอะไรอย่างนี้ แปะไว้ก่อนทุกคนครูจะต้องไปแล้ว หน้าที่ สี่สิบเก้า นะคะ เดี๋ยวมาต่อกัน ถ้าว่างแล้วเดี๋ยวมาต่อกัน ใครที่ไอ้นี่มาถ้าอยากไปดูย้อนหลังก็มีที่ช่องพี่ถูกนะคะ เข้าเข้าหน้าโปรไฟล์ครูเจส แล้วก็ไป follow เออไม่ใช่ไป follow ไป subscribe ไว้ได้ ดิฉันก็จะอัพพวกแบบนี้แหละ rerun เธอจะได้ไปดูตอนเธอมีเวลาว่างนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะวันนี้ค่ะ I got to go แล้วนะคะ พี่มูซีราวันนี้ วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมาอีกหรือเปล่า แต่ว่าถ้ามาก็ยังไม่รู้เวลาอีกอยู่ดี แต่แต่แต่ <laughs> พรุ่งนี้มาแน่นอน พรุ่งนี้มาช่วงประมาณเก้าโมงนิดๆค่ะ อ่า แล้วก็จะอยู่กันยาวๆประมาณสองชั่วโมงเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ <coughs> ไม่ น่าจะยังอ่านเรื่องนี้อยู่ น่าจะยังอ่านเรื่องนี้อยู่ ยกเว้นว่าแบบจะพาไปอ่านหนังสือการ์ตูนเด็ก ไม่ใช่การ์ตูนหนังสือแบบน้องน้องๆเออเด็กๆอีกนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไร วันนี้เหนื่อยมาก ขอบคุณมาก เราเริ่มกันที่หน้า สี่สิบสาม ใช่ไหม เราจบกันที่หน้า สี่สิบเก้า สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เราได้เจ็ดหน้า สองชั่วโมง ขอบคุณมาก เจ็ดหน้า สองชั่วโมง ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณน้องนุ้ย ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ วันนี้มานั่งคุยด้วยกัน มานั่งอ่านไปด้วยกันเนาะ มีอะไรก็อ่า <coughs> บอกได้ ถามได้ ถ้าฉันรู้ฉันจะตอบ ฉันฉันไม่รู้ฉันก็ไม่ตอบ <laughs> แล้วก็คุณเบอร์ดี้ยังทันอยู่เนาะ ได้เลยได้เลย แล้วเราเจอกันพรุ่งนี้แน่นอนนะคะสำหรับใคร follow ใหม่ขอบคุณมากเลย ขอบคุณที่มานั่งเป็นเพื่อนกันนะคะ ทานข้าวเที่ยงให้สนุกนะคะ ทุกคน ทานข้าวเที่ยงให้สนุก ทานข้าวเที่ยงให้อร่อย สมองสมอง ไปแล้ว Bye guys.